นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตาความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในตลาดการเงิน หลังธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณยุตินโยบายลดงบดุลหรือ quantitative tightening ที่ดำเนินมานานหลายปี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เฟดอาจกำลังเปลี่ยนทิศทางนโยบายการเงิน เพื่อรับมือความเสี่ยงเศรษฐกิจ การยุติ QT ถูกตีความว่าอาจเป็นการเปิดทางไปสู่การผ่อนคลายนโยบายในอนาคต ขณะที่ตลาดมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการลดความตึงตัวในระบบการเงินของสหรัฐ แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักวิเคราะห์เตือนว่าเฟดจะยังคงระมัดระวังเป็นอย่างมาก จนกว่าจะมีหลักฐานชัดเจนว่าเงินเฟ้อกลับสู่กรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืน ทว่าปฏิกิริยาจากตลาดกลับสวนทางดอกเบี้ยลด เมื่อเงินดอลลาร์สหรัฐพุ่งแข็งค่าขึ้นทันที นักลงทุนแห่ถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยจากความไม่แน่นอนที่กำลังจะมาถึง โดยเฉพาะความเสี่ยงจากตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ ซึ่งอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนรอบใหม่ให้ทิศทางนโยบายของเฟด ในยุโรป สายตาจับจ้องไปที่ธนาคารกลางอังกฤษหรือ BoE ซึ่งกำลังเผชิญแรงกดดันจากปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัว ควบคู่กับเงินเฟ้อที่ยังดื้อด้านทำให้ตลาดเริ่มประเมินความเป็นไปได้ว่า BoE อาจถูกบีบให้เปลี่ยนนโยบายเร็วกว่าที่คาด หากข้อมูลเศรษฐกิจอังกฤษไม่สามารถส่งสัญญาณฟื้นตัวได้ทัน ทั้งหมดนี้กำลังผสมกันเป็นคู่มือเกมของเทรดเดอร์ เฟดจะเดินหน้าอย่างไรหลังยุติ QT เงินดอลลาร์จะแกร่งได้นานแค่ไหน และ BoE จะเสี่ยงปรับนโยบายหรือไม่คำตอบเหล่านี้จะถูกสะท้อนผ่านความผันผวนในตลาดการเงินทั่วโลก เทรดเดอร์ยังต้องตั้งรับความประหลาดใจอีกหลายระลอก เพราะในโลกที่ข้อมูลเศรษฐกิจถูกจับตาแบบวินาทีต่อวินาที ทุกตัวเลขอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดได้ตลอดเวลา